ครับก็มีจังหวะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ โอ้โห ขยับก่อนเลยสำหรับทีม หน่วยขึ้นตรงครับ จะเอาผู้เล่นหมายเลข สี่สิบแปด ครับ ไหน สี่สิบแปด เอาพันตำรวจโทณัฐพลออกครับ เอา เอาอนุพันธ์พื้นหัวสักหมายเลขสี่ลงมาเล่นแทนน่าจะเปลี่ยนผู้เล่นแนวรับแล้วครับ โอ้คนที่เปลี่ยนออกนี่พันตำรวจโทแล้วนะครับ โอ้โหอายุอานามก็น่าจะพอสมควรแล้วครับ ครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลผลการแข่งขันสนามอื่นๆนะครับ โอ้เผลอแป๊บเดียวครับ เกมเข้าสู่ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของเกมครับ ไม่รวมช่วงทดเจ็บนะครับ เป็นนครบาลที่นำอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ จากการยิงของ ผู้เล่นหมายเลข เจ็ด ครับ เจษฎาพรวิเศษภักดีนะครับ ในส่วนของผลการแข่งขันสนามอื่น ๆ นะครับ ที่สนามนรตนี้ เป็น ทีมใดนำอยู่เดี๋ยวรอสักครู่ครับผู้กองเชิดจะอัปเดตสกอร์ให้ เป็นทีมตำรวจภูธรภาคหกครับที่ขึ้นนำทีมโรงเรียนร้อยตำรวจอยู่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับที่สนามโรงเรียนร้อยตำรวจนะครับ เดี๋ยวอีก สอง สนามครับ ส่วนของสนามทูปะเตมีครับ